ตึ๊ดตึ๊ด2 2 4โอ้โหไหนขอดูหน่อยสิ6นะคะ คูณ6สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมโทเทมนะคะ ทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวปรับ bet ลงหน่อยนะ 30แม่ทุกคนกำลังดีเนาะมา หมุนไปเลยค่ะวันนี้ ดูสิจะปังไหมวันนี้ เอาทำไมเงียบล่ะ โอเคมาแล้วทุกคนคูณ15สวยครับผมได้มา 2,000 น่ารัก ได้มาแบบน่ารัก ยังไงเอ่ย สวย ได้มา720นะคะ
Wow.
มาลุ้นต่อ สวยงาม คูณ5แม่ ได้มาอีก 1,800 นะคะทุกคน เดี๋ยวลุ้นต่อวายมาแบบนี้ ตัวคูณปังๆต้องมาแล้วปะ ใช่ไหม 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 หูยทุกคนเอาเรื่องคูณ15นะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ ได้มา 3,600 เลยนะ โอ้คูณ4นะคะ รอบนี้ มาลุ้นต่อลุ้นต่อ ตึงตึงตึง2 2 4คูณ4ไปเลยค่ะทุกคนรอบนี้ โอ้ my god ได้มา 2,100 นะคะ ไหนดูซิไหนดูซิโทเทมขอปังๆสักทีหนึ่งสิ มาคูณ6ได้54 <laughs> ปังมากแม่ ตึงตึงตึง ได้มาเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่รอบนี้ตัวคูณ คูณหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> คูณหนึ่งครับผม อ่ะ มาวายมา ตื้อดึนเน่คูณหก อุ้ยคูณเก้านี่หว่าทุกคนดูผิด ได้มา5,400เลย สวยค่ะ สวยเลย มาเดี๋ยวมาปรับเบ็ดกันขึ้นหน่อยนะคะทุกคน เราต้องแบบว่ากระดึ๊บไปทีละนิดนะ หุยคูณ25เอาเรื่องทุกคน ได้มา15,000ทุกคนค่ะ เอาดีๆถามจริง อือหือ มาลุ้นตัวคูณกันอีก ตึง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  ตื้อดื้อดื้อ3,200นะคะ
Wow.
เด้เด้ มาลุ้นต่อ ลุ้นตัวคูณแบบปังๆนะ อันนี้ก็คือปังไม่ไหวแล้ว ได้คูณ10อีก
Wow.
พระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จนะคะ ได้มาอีก4 เอ้ย 7,500นะคะทุกคน ตึ้งตึ้งตึ้ง ตัวคูณอีกเท่าไหร่แม่ 339โอเค รอบนี้ก็คือได้มาเท่าไหร่ 6,600โอ้โห เอาเรื่อง บอกเลยว่าเอาเรื่อง อือหือ ตึ๊ดตึ๊ด224โอ้โห ทุกคน อะไรมันจะปังทุกดอกขนาดนี้นะ ได้มาอีก 9,900 เลยนะคะ 9,900 เลย มาสิ มาสิ326 1,200 คูณ6ไปเลยนะคะ ทุกคนว่าไง 7,200 วันนี้มันปังจริงๆนะ เอาดีๆ ความปังนี้ ความปังนี้ เท่าไหร่ คูณ10ปังแบบไม่หยุดอะทุกคน ไม่พักไม่ผ่อนอะดูดีได้มาอีก 7,600 อะ โอเค ตึดึง เท่าไหร่ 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 ทุกคน เท่าไหร่ ได้มาอีกเท่าไหร่ บอกเลย 6,800 อยากจะหงายหลังเลย เจอแบบนี้ ปังทุกดอก ทุกดอก ทุกดูดิ <laughs> ลิ้นพัน ลิ้นพัน ทุกดอกแบบทุกดอกจริงๆอะทุกคนดูดิ แจกแบบ เอาอีก เอาอีกจ้ะแม่ เนี่ย ได้มาอีก 2,800 อันนี้คูณ10ทุกคน 3,600 วะ เป็นไง โชว์คณิตคิดเร็วไปอีก <laughs> ได้ไปอีก 3,600 นะคะ ตึดึงตึดึง โอ้โอ หนึ่งดอกสุดท้ายนี่ขอแบบปังๆให้ได้ไหมเนี่ย ทุกคน 3 2 6 6คูณ5เป็นเท่าไหร่ 3,000 ปะ 3,000 นี่ เป็นไง เก่งไม่ไหว <laughs> เก่งไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวขอปรับเบ็ดไปที่100แล้วกันนะคะทุกคนค่ะ
ว้าว
มาลองดูซิ วิทำไมเงียบล่ะ โอเค มาดอกนี้ให้นะ เมื่อกี้หมุนไปตั้งนานเงียบกริบเลยใจหายเลยทุกคนเนี่ยได้มา 2,400 นะคะ โอเค ค่อยชื่นใจหน่อย ค่อยชื่นใจหน่อยเห็นแบบนี้ ตึง ตึงฮัลโหลดอกนี้ 8,700 8,700 ไปเลยค่ะทุกคน ยังไงดอกนี้ โอ้โห ปิดท้ายดอกสุดท้ายนี้อย่างแบบ จุกไหมอะจุกปะไหนขอดูหน่อยสิ6นะคะ คูณ6ไปเลย 10,000ปะทุกคน อุ้ย 12,000 สุดยอด เอาไงทุกคนว่าไง ทุกคนวันนี้น่าจะพอไว้แค่นี้นะคะ ได้มาเยอะแล้วเนาะ ไปแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย